สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปประมาณ สามสี่ มื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่นุ่นก็สิออกมาบอกหรือว่ามาเว้ามามาแจ้งเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องจ๋าคือช่วงนี้ที่ร้านเราช่างไปทำงานที่สระบุรีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแม่นุ่นก็เลยบ่มีคลิปเฮ็ดให้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ช่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้ช่างไปพักอยู่ที่สระบุรีได้เนาะค่ะเนาะก็เลยไปเช่าห้องไปหยังอยู่พุ่นเพิ่นก็เลย แต่งสิ่งแต่งของไปเฮ็ดกับข้าวเองบัดนี้ว่าเอ้าแม่น้องวุ้นหายไปไสคือบ่เห็นทำคลิปหรือว่าลงคลิปเฮ็ดอาหารคือเก่าเนาะค่ะเนาะช่องก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อแต่ว่าคอนเทนต์ช่วงนี้การทำกับข้าวไม่มีเลยค่ะพี่น้องจ๋าน่าประมาณน่าสิประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะพี่น้องจ๋าที่สิบ่ได้เห็นกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะช่วงช่วงนี้ก็เลยบ่มีคลิปลงเลยค่ะพี่น้องจ๋าเป็นคลิปกินกะ เป็นจั่งใดบุพี่น้องบ่อยากเฮ็ดคลิปกินเพราะว่าอ้วน <laughs> ก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะเนาะกะเลยบ่มีเมนูบ่มีกับข้าวลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องจ๋าก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกบ้านอยู่เด้อค่ะเด้อจังใดก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะเด้อใกล้แล้วล่ะค่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิกลับมาวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นี่ล่ะค่ะก็สิเริ่มมีคลิปมีเมนูมาเสนอคือเก่าแล้วค่ะ ก็คิดนำ เอฟ ซี อยู่คือกันเด้อค่ะเด้อเห็นแบบว่าโอ้ช่วงนี้คือบ่มีอัน คลิปปล่อยบ่แม่นว่ามีปัญหาอีหยังหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าเด้อค่ะยังเปิดยังทำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าช่วงนี้ กะสิประมาณจักบ่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะคือสร้างกลับมากะสิมีเมนูเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเด้อค่ะเด้อช่วงนี้ก็คือ เงียบๆไปก่อนได้โพสต์แต่ในชุมชนเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเพราะว่ามันบ่มีช่างอยู่ช่างบ่อยู่แล้วก็พ่อน้องวุ้นก็บ่อยู่ถ้าเฮ็ดแล้วก็กินกันบ่หมดแม่น้องวุ้นกับน้องปอก็เลยอาศัยสั่ง ไลน์แมนสั่งแกร็บมาส่งเอาเนาะค่ะเนาะเป็นกับข้าวกับน้ำค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นก็เลยออกมาแจ้งข่าวมาเสนอมาบอกว่า ไอ้เห็นช่องเงียบไป สองสาม มื้อหรือว่า สามสี่ มื้อนี่ก็คือ คือบ่เห็นมีคลิปมีอีหยังมาปล่อยเฮ็ดกับข้าวเวลาสองทุ่มที่แม่น้องวุ้นปล่อยคลิปพี่เมียทุกมื้อเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็คือเงียบไปแท้ย่านย่านคิดนำว่าช่องเป็นอีหยังหรือว่าช่องถูกปิดถูกหยังบ่คือบ่เห็นไอ้ปล่อยคลิป ก็ คือตามที่แจ้งล่ะค่ะช่วงนี้ช่างไม่อยู่พ่อน้องวุ้นไม่อยู่เนาะค่ะเนาะอยู่กันสองคนกับน้องปอก็สิเป็นกับข้าวจากไลน์แมนค่ะพี่น้องจ๋าผู้บ่าวมาส่งกับข้าว เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่มีเมนูค่ะเห็นเงียบแบบ เกือบบ่แม่น สามสี่ มื้อแล้วแต่พี่น้องที่บ่ได้ปล่อยคลิปเนาะ แต่อยากเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่แซ่บดิคือไม่มีคนอยู่ค่ะเราอยู่สองคนช่างไปทำงานต่างจังหวัดสระบุรีประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะคือมันไกล จากไอ้สระบุรีกับนนท์มันไกลเดินทางแบบบ่อยากใช้เวลาในการเดินทางเพราะว่าก็เลยไปเช่าห้องอยู่ที่สระบุรีเลยเนาะค่ะเนาะเช่าห้องอยู่ทำงานเสร็จถึงจะกลับมาเนาะค่ะเนาะไปเช่าไว้สองเดือนแล้วค่ะพี่น้องจ้าเดือนที่แล้วก็ไปเดือนนี้ก็ไปเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะที่ออกมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะหลายคนมาสิว่าคือไอ้สองทุ่มตรงรอเบิ่งคลิปของเม่น้องวุ้นบ่เห็นคลิปกะตามนี้เลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพอน้องวุ้นกับสร้างกลับมาเฮาก็สิเริ่มมีเมนูมีคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะไอ้คลิปนี้เม่น้องวุ้นกะเลยมาฝากเนาะค่ะเนาะถึงคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ล่ะค่ะย่านคิดถึงกันเราแบบว่าเอ้าเขาบ่มีคลิปปล่อยพี่น้องก็เลยออกมาชี้แจงเนาะค่ะเนาะมาบอกนะคะว่าวันนี้ <laughs> บ่ได้ปิดช่องหรือว่าบ่ได้เลิกทำนะคะพี่น้องจ๋ายังทำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ารอให้พอน้องวุ้นก็ไม่ไอ้สร้างกลับขึ้นมาก่อนช่วงนี้ก็เลยบ่มีคลิปลงค่ะว่าสิไปวัดให้อาหารปลาไปตลาดกะบ่อยากถ่ายค่ะพี่น้องจ๋าคนหลายเกรงใจเนาะมันก็เลยแบบคือเฮาเคยเฮ็ดคอนเทนต์เป็นเกี่ยวกับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็อยากให้เป็นคลิปกับข้าวกับน้ำช่วงนี้ก็จะลืมอย่าพึ่งลืมเม่น้องวุ้นเด้อค่ะเด้ออีกประมาณสองสามมื้อค่ะก็สิได้มีคลิปมาปล่อยคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าฝากไว้นำในเด้อค่ะเด้ออย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋าน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะมาแจ้งข่าวไว้ค่ะ บ๊ายบาย